สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกประเด็นร้อนนะคะสำหรับคนที่ตามเรื่อง PDPA หรือกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในไทยเนี่ยคงได้ยินข่าวใหญ่เมื่อปลายเดือนกรกฎาคม 67 ที่ผ่านมานะคะ
ครับผมข่าวที่คพช หรือคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ สั่งปรับทางปกครองบริษัทหนึ่งเป็นครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ แล้วตัวเลขค่าปรับนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ 7 ล้านบาท วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันค่ะว่า จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเรื่องนี้มันส่งสัญญาณอะไรถึงองค์กรต่างๆ บ้าง
ครับ ถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ทั้งจากคพช แล้วก็สคส ด้วย ว่าการบังคับใช้กฎหมายนี้เอาจริงแล้วนะ ไม่ใช่แค่แนวปฏิบัติอีกต่อไป
โอเค งั้นเรามาค่อยๆดูกันนะคะ คือจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากการร้องเรียนเรื่องข้อมูลรั่วไหลใช่ไหมคะ ที่มีคนได้รับผลกระทบเยอะ
ใช่ครับ เริ่มจากตรงนั้นแต่ว่าพอกรรมการเข้าไปตรวจสอบเนี่ยกลับไปเจอประเด็นอื่น ๆ เพิ่มเติมอีก
เจออะไรบ้างหรอคะ
แล้วก็ยังแจ้งเหตุการณ์ละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ให้ทางสคสทราบช้ากว่าที่กำหนดด้วยอะนะครับ เหมือนกับว่าพอสาวเรื่องหนึ่งก็เจอเรื่องอื่น ๆ ตามมาอีกเป็นพรวนเลย
อืม ดูเหมือนปัญหาจะเยอะกว่าแค่เรื่องข้อมูลรั่วอย่างเดียวจริง ๆ นะคะ
ครับผม แล้วไอ้ตัวเลขค่าปรับ 7 ล้านบาทนี่แหละครับ ที่น่าสนใจมาก
ทำไมเหรอคะ มันดูสูงมาก
คือในกฎหมาย PDPA เอง มาตรา 84 เนี่ยกำหนดโทษสูงสุดไว้ที่ 5 ล้านบาทต่อ 1 ความผิดนะครับ
เอ้า แล้วทำไมถึงเป็น 7 ล้านได้ล่ะคะ
ก็เพราะว่าคพชมองว่ามันไม่ใช่ความผิดกระทงเดียวไงครับ คือรวมหลาย ๆ เรื่อง ทั้งเรื่องไม่มี DPO มาตรการไม่พอ แจ้งเหตุช้า คือเอาความผิดพื้นฐานที่ควรจะต้องทำแต่ไม่ได้ทำเนี่ย มารวมกันหมดเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือรวมหลายกระทงเลยเกินเพดาน 5 ล้านไปได้
ตามมาตรา 72/2 เนี่ยทำให้คปช เข้าไปตรวจเองได้ แม้จะไม่มีคนร้องเรียนก็ตาม
แปลว่าองค์กรต่างๆ ก็ต้องเตรียมพร้อมรับการตรวจสอบได้ตลอดเวลาเลยสิคะ
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก
แล้วนอกเหนือจากค่าปรับ 7 ล้านเนี่ยค่ะ มีคำสั่งอย่างอื่นอีกไหมคะ หรือว่าปรับแล้วก็จบไป
ไม่จบแค่นั้นครับคปช ยังสั่งให้บริษัทแก้ไขข้อบกพร่องอื่น ๆ ด้วย คือมองไปถึงการแก้ที่ต้นเหตุเลย
สั่งให้ทำอะไรบ้างคะ
ก็มีสั่งให้แต่งตั้ง DPO ให้เรียบร้อย แล้วก็ปรับปรุงมาตรการรักษาความปลอดภัยให้มันได้มาตรฐานตามกฎหมายจริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องจัดอบรมพนักงานด้วยครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องพวกนี้
อืม อันนี้ดีจังเลยค่ะ คือไม่ได้เน้นแค่ลงโทษ แต่เน้นให้เกิดการปรับปรุงจริง ๆ ให้มันยั่งยืน
ใช่ครับ เจตนาชัดเจนว่าต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางปฏิบัติ
การตัดสินครั้งนี้คงเป็นเหมือนบรรทัดฐานใหม่เลยไหมคะสำหรับการบังคับใช้ PDPA ในไทย
แน่นอนครับ ถ้าเรามองภาพใหญ่ขึ้นนะฮะ นี่คือหมุดหมายสำคัญเลย และต้องไม่ลืมนะครับว่าคำสั่งของคพชเนี่ยถือเป็นที่สุด อุทธรณ์ต่อไม่ได้แล้ว ตามประกาศสคสปี 65
โห เป็นที่สุดเลยเหรอคะ
ครับผม นี่คือสารที่ส่งตรงถึงทุกองค์กรเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ควบคุมข้อมูล หรือผู้ประมวลผลข้อมูลก็ตาม ว่าต้องปฏิบัติตาม PDPA อย่างจริงจัง เคร่งครัด และครบถ้วนทุกมิติ
ฟังดูแล้วเรื่องนี้คงทำให้หลาย ๆ ธุรกิจต้องกลับมานั่งทบทวนตัวเองกันครั้งใหญ่เลยนะคะ ว่าที่ทำอยู่เนี่ยมันพอหรือยัง
ใช่เลยครับ การลงทุนเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้อีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นเรื่องจำเป็น must have จริง
แล้วธุรกิจควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างคะในตอนนี้
ๆ คือต้องมองเป็นการลงทุนที่สำคัญครับ ไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่าย ต้องมี DPO ที่รู้เรื่องจริง มีความสามารถ มีมาตรการความปลอดภัยที่เหมาะสมกับความเสี่ยงของตัวเอง ทั้งด้านเทคนิค ทั้งด้านองค์กร
ค่ะ แล้วก็เรื่องกระบวนการต่างๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ กระบวนการจัดการเหตุละเมิด การแจ้งเตือน ต้องชัดเจน ต้องซ้อม ต้องทดสอบได้จริง แล้วก็ต้องหมั่นทบทวนนโยบาย แนวปฏิบัติภายในองค์กรอยู่เรื่อยๆครับว่ามันยังทันสมัยไหม สอดคล้องกับแนวทางล่าสุดของสคสหรือเปล่า
แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะคะ คิดว่าแนวโน้มจะเป็นยังไง จะมีกฎเกณฑ์ย่อยๆ เฉพาะทางออกมาอีกไหม หรือการตรวจสอบจะเข้มข้นขึ้นอีก
ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยครับ ที่เราจะได้เห็นกฎหมายลูก หรือพวกแนวปฏิบัติเฉพาะสำหรับอุตสาหกรรมที่มีความเสี่ยงสูงๆ ออกมาเพิ่มอีก อย่างพวก Health Tech FinTech อะไรแบบเนี้ย
อ้อค่ะ
แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่สคสอาจจะเริ่มตรวจสอบเชิงรุกมากขึ้น คือไม่ต้องรอให้มีคนร้องเรียนก่อนค่อยเข้าไปดู
อืม อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ
ครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า แล้วองค์กรต่างๆ เนี่ย โดยเฉพาะองค์กรที่ประมวลผลข้อมูลคนไทยเยอะๆ ไม่ว่าจะอยู่ในไทยหรือต่างประเทศก็ตาม พร้อมหรือยัง
พร้อมรับมือกับมาตรฐานที่สูงขึ้นนี้แล้วหรือยัง
ใช่ครับ เพราะผลกระทบมันไม่ใช่แค่เรื่องค่าปรับอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องความเชื่อมั่น เรื่องชื่อเสียงขององค์กร ซึ่งอันนี้ประเมินค่าเป็นตัวเงินในยากมาก
จริงด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากค่าปรับทางปกครองที่เราคุยกันเนี่ย มันยังมีความรับผิดชอบด้านอื่นอีกด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อย่าลืมว่ายังมีเรื่องความรับผิดชอบทางแพ่งอีกนะฮะ ที่ผู้เสียหายหรือเจ้าของข้อมูลเนี่ยเขาสามารถไปฟ้องร้องเรียกค่าสินไหมทดแทนความเสียหายได้
ซึ่งอาจจะสูงกว่าค่าปรับอีกก็ได้ถ้าเสียหายเยอะ
ใช่ครับ แล้วในบางกรณีที่มันร้ายแรงมากๆเนี่ยอาจจะมีความผิดทางอาญาเข้ามาเกี่ยวด้วย
ๆ โห ครบเลยนะคะ ทั้งปกครอง แพ่งอาญา
ครับผม
งั้นถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดนี่มันหมายความว่ายังไงคะ สรุปสั้นๆ ได้ไหมคะ
ก็คงต้องบอกว่ายุคของการผ่อนปรนหรือแบบว่าตักเตือนกันก่อนเนี่ยน่าจะจบลงแล้วละครับ การที่สคสและคปชแสดงให้เห็นว่าเอาจริงครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณบอกทุกองค์กรว่า ต้องหันมาให้ความสำคัญกับการปฏิบัติตามกฎหมายเชิงรุกได้แล้ว
ไม่ใช่แค่ทำพอเป็นพิธีหรือตั้งรับอย่างเดียว
ใช่ครับ ต้อง proactive จริง
ค่ะ แล้วมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้องค์กรหรือผู้ฟังได้คิดต่อไหมคะเกี่ยวกับเรื่องนี้
ๆ ครับ ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงว่า นอกจากการทำตาม checklist พื้นฐานต่างๆ นะครับ เช่น มี DPO หรือยัง มีนโยบายครบไหม มีระบบแจ้งเตือนไหมอะไรพวกนี้
ค่ะ
คำถามที่อาจจะลึกไปกว่านั้นก็คือว่า เราได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมองค์กรที่ให้ความสำคัญกับการเคารพ แล้วก็คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลจริงๆจังๆแล้วหรือยัง
หมายถึงให้มันอยู่ใน DNA ขององค์กรเลย
ประมาณนั้นเลยครับ คือตั้งแต่ผู้บริหารระดับสูงสุด ลงไปจนถึงพนักงานทุกคนทุกระดับ ให้เข้าใจและเห็นความสำคัญของเรื่องนี้จริง ๆ เพราะผมเชื่อว่าเนี่ยอาจจะเป็นปราการด่านที่สำคัญที่สุดเลย ที่จะช่วยลดความเสี่ยงพวกนี้ในระยะยาวได้อย่างยั่งยืนครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับผม